สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับผม วันนี้ก็มีกับในเกม Speed Drifter นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งคลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยครับผมไม่ได้มารีวิวรถนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นในด่านโหมดสิงสนามกันนะครับผมนะ เราจะไปท้าทายสิงสนามกันนะครับผม มาซึ่งผมตอนนี้ก็ ผมเล่น ประมาณเกม2เกมแล้วนะผมนะ นี่สถิติผมในด่าน Sand of Time เนาะ 1.21 นะผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นในด่านนี้กันนะครับผมนะ กดเข้าสู่สนามแข่งนะผม โอ้อันดับ1วิ่งได้1นาที6นะผมนะ ผมยังไม่สู้ผมสู้ไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวเราเลื่อนดูนิดนึงนะผมนะ เดี๋ยวผมจะเจอ กับ คนที่วิ่งได้20ต้นๆก่อนนะผมเดี๋ยวค่อยไปเจอกับ คนที่วิ่งได้เวลาดีกว่าผมนะก็คือ 1.19 เนาะ เดี๋ยวอันดับแรกผมจะเจอกับคนที่ มาผมจะเจอกับ คนที่อันดับ109ก็แล้วกันเนาะ เขาใช้โคโน่นะผมนะ ไปมาครับผม เวลาผมก็ 1.21 ก็คือเล่น ด่านโหมดสิงสนามเนี่ยนะผมลองเล่นเกม2เกมเนาะเจอกับคาร์ทีผมชนะเขามาได้เนาะก็เลยมาแทนอันดับเขานะผม เผลอๆผมอาจจะเงียบนิดนึงนะผมเพราะว่า โหมดสิงสนามแบบพลาดไม่ได้อะเดี๋ยวผม Sand of Time นี่ก็เป็นด่านที่ผมถนัดที่สุดแล้วนะครับผมนะ ไปมาครับผม
They say life will bring discomfort, and I discovered we all just suffer 'cause no one feels that bad. And it comes from one another, we hurt each other just like a lover, and don't think twice about that.
เฮ้ยผมพลาด
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that.
โหเร็วอยู่นะเนี่ย
I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain.
ผมคิดว่าผม แซงเขาได้อยู่นะ
I wanna make
หรือเปล่าจะไปเห็นฝุ่นเลย
yourself right, or you let yourself down. Life will always be tough, so who the fuck are you now? Will you make it alright, or do you need someone else?
โอ้โหค่อยคนคิวเลย โอ้ผมพลาดนะ
All by myself.
ผมพลาดนิดนึงนะผม โอ้ตานี่แพ้เสียดาย นี่เขาพลาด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  โอเคเขาพลาดแล้ว อ้าวโอเคครับผมกินนะผมนะ โอ้เขาพลาดนะเขาวิ่งชนแบบชนขอบนะ ผมชนะไปนะผม โอเค มาโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาเจอกับคนที่วิ่งได้ 1.22 นะครับผมนะ เราเลื่อนหาดูก่อนนะเขาอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะผม เดี๋ยวผมจะเจอกับเลเวล 79 กันแล้วกันเนาะเขาอยู่อันดับที่ 89 นะผมนะ เขาวิ่งได้1นาที 22.31 นะผมนะ มาเราเจอกันเลยนะผม ก็มาครับผม ผมจะเจอกับคนที่วิ่งได้ 1.22 นะผมนะ เขาใช้รถไอโซนะผมนะ มาครับผม ผมจะสู้เขาได้หรือเปล่านะผมนะ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the verse that I wanna be better, not worse, man, it hurts. I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, 'cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the
โอ้ผมเข้าโค้งกว้าง
Gonna go far, man, listen to my words.
เฮ้ย ชิบหาย แล้วผมพลาดโอ้
Gonna be a star, man, life's like a blur.
โห
When you're working this hard, yeah, you get
เละ เละผมบอกคำเดียวเลยเละ
I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping.
โอ้ชิบหายแล้วเสียความเร็วตรงนี้
Nobody able to catch me, they gasping. They cannot compare, they can't match me, I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to cash with me, smash with me, savage, she wants cash money, and she knows that I live lavishly.
ผมไล่นิดนึงเนาะ
I wanna live, I'm cold inside, give all I have just to feel alive.
ไล่มีกูเดียว
I fight to live, I fight to strive. One day I'll have
โอ้ตามไม่ทันนะผม
the whole world in the palm of my hand.
โอ้ผมพลาดช่วงต้นเกมอ่ะ อ้าวเรียบร้อยเละ <laughs> เละ
Everybody else
บอกคำเดียวเละ
ready, looking at my hand and it's steady,
โอ้น่าจะแพ้ผมเสียดายเนาะ
ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now. Yeah, they hearing me laugh. All the
โอ้แพ้แล้วผม
I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing. Yeah, rookie of the year, I'ma
มาเดี๋ยวเราจะไปเจอกับคนที่ได้ 1.21 นะผมนะโอเคผมเจอกับคน 1.22 ผมแพ้นะผมนะ มาครับผมตานี้ผมจะเจอกับคนที่อันดับที่ 79 เนาะ เขาวิ่งได้ 1.21.55 นะครับผมนะ ก็ไม่รู้จะชนะเขาหรือเปล่าเนาะเขาใช้คาทีผมนะ เขาใช้สัตว์เลี้ยงเป็นเมจิกสตาร์เหมียวนะครับผมนะ มาผมอาจจะเงียบทีนึงนะครับผมเนาะ
And I recall the past real vaguely. I remember everything they said. Maybe thought that I was crazy, thinking that one day they'd see my name. Love being a loner, always moving closer. Knew exactly what I wanted to have. Fear of growing older, chip all on my shoulder. Told myself I'm never looking back. Now I'm I'm losing my innocence. You don't know my intent. And now you better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you.
นิดเดียว แพ้นะ โอ้ผมพลาดนิดเดียวเองอะโอ้โหแพ้คัดที <laughs> ผมพลาดตอน ทางร้านเมื่อกี้แล้วไม่กระโดดแถบที่2นะผมโอ้โห แพ้ไปนะครับผมนะ โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมนะหลังจากที่ผมไปท้าทายสิงห์สนามเนาะทั้ง3เกมนะผม โอ้ชนะครั้งเดียวเนาะนอกนั้นก็แพ้เลยทั้ง2เกมเนาะ ก็ผมพลาดบ่อยด้วยนะครับผมนะ แต่ถ้าผมซ้อมเยอะๆอีกสักนิดนึงนะผมน่าจะชนะเขาได้เนาะ เพื่อนๆอยากให้ผมท้าทายสิงห์สนามด่านไหนก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมนะ ตอนนี้สิทธิ์ผมก็หมดแล้วไม่รู้ว่าสิทธิ์มันจะ reset หรือเปล่าเนาะเห็นว่ามัน reset ทุกสัปดาห์หรือเปล่านะครับผมก็ไม่รู้นะ ส่วนด่านนี้ Sand of Time ก็ถือว่า เป็นด่านที่ผมถนัดที่สุดนะผมในเกม Speed Drifter เลยนะผมนะ แต่ก็ ยังแพ้อยู่นะผม <laughs> แต่ว่าก็ยังไม่ชนะอยู่นะผมก็ยังแพ้2เกมเนาะก็ผมพลาดเยอะด้วยนะครับผมนะก็เลยแพ้ไปนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับท้าทายสิงห์สนามนะครับผมนะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม